สวัสดีนักเรียนม.2 นะครับ เจอกันใน EP ที่ 3 กับครูริว นะในเรื่องของวันนี้นะครับ EP ที่ 3 เป็นเรื่องของปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ก็ ปริซึมเราผ่านไปแล้วนะครับ การหาปริมาตรตรงนี้เราจะมาฝึกการหาปริซึมของทรงกระบอกกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ มาดูครับ สังเกตภาพรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ด้านเท่ามุมเท่าต่อไปนี้นะครับ รูปหลายเหลี่ยมเนาะ รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเป็นยังไง เช่นรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมเพิ่มขึ้นไปก็เป็นสี่เหลี่ยม เพิ่มเข้าไปก็เป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตว่ารูปยิ่งมีเหลี่ยมมาก มันก็ยิ่งคล้ายกับรูปอะไรครับ บางคนตอบได้นะ เพราะ พอเราเพิ่มเหลี่ยมเข้าไปเรื่อยๆ มันจะเกิดรูปวงกลมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยิ่งจำนวนด้านมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเหล่านั้นก็จะมีรูปร่างใกล้เคียงกับรูปวงกลมมากขึ้น เนาะ เพิ่มเหลี่ยมเข้าไป เพิ่มเหลี่ยมเข้าไปก็จะมีรูปคล้ายกับ วงกลมมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการหาปริมาตรของทรงกระบอกจึงหาได้โดยทำนองเดียวกันกับการหาปริมาตรของปริซึมนั่นเอง นักเรียนจำสูตรปริซึมได้ไหมครับ ปริมาตรปริซึมสูตรว่าไงครับ ครูขออนุญาตเขียนด้วยเมาส์นะครับ ปริมาตร ของปริซึม ปริซึม เนาะหลายๆคนก็ลืมไปละทบทวนให้นะครับคนที่จำได้ก็ต่อมานะครับ ปริมาตรปริซึมคือ พื้นที่ ฐาน นะครับ คูณกับความสูงนั่นเองเนาะ พื้นที่ฐานก็ไปดูที่รูปของปริซึมนั้น ถ้าเป็นฐานสามเหลี่ยมก็เป็นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยม ถ้าฐานสี่เหลี่ยมก็สูตรพื้นที่ฐานสี่เหลี่ยม เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า มันคล้ายกันทั้งสองสูตรนี้นะ นี่เห็นไหม อันนี้คือสูตรของปริซึมคือฝั่งซ้ายพื้นที่ฐานคูณสูง แต่สูตรของทรงกระบอกเขาก็บอกว่าเป็นพื้นที่ฐานเหมือนกัน แล้วก็คูณความสูงด้วย เนาะแต่มันแตกต่างจากปริซึมคือฐานของทรงกระบอกมันเป็นวงกลม เนาะมีแค่วงกลมเท่านั้น เนาะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ฐานของทรงกระบอกมันก็คือพื้นที่ของวงกลมนั่นเองแล้วก็คูณกับความสูง เนาะอันนี้คือสูตรอย่าลืมจดลงสมุดด้วยนะครับปริมาตรของทรงกระบอก เข้ากับพื้นที่ฐานของทรงกระบอกคูณความสูง เนาะ เพราะฉะนั้นลองมาดูครับพื้นที่ฐานของทรงกระบอกเป็นวงกลมอย่างที่ครูบอกไว้นะ คือตรงนี้นะครับพื้นที่ฐานเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นมันก็พูดถึงพื้นที่ของวงกลมครับพื้นที่ของวงกลมสูตรคือพาย r กำลังสอง เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากพื้นที่ฐานของวงกลมหรือพื้นที่ฐานตรงเนี้ย พอเรารู้แล้วว่ามันคือสูตรพื้นที่ของวงกลมเราก็เอาพาย r กำลังสองมาแทนได้เลย เห็นไหมความสูงตรงนี้ตัวย่อของมันก็คือตัว h เพราะฉะนั้นมันก็คูณกันเราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณก็ได้เราเอามาติดกันแบบนี้ได้เลยเพราะฉะนั้น สูตรปริมาตรของทรงกระบอกให้เราท่องว่า พาย r กำลังสอง h เนาะสูตรนี้นะครับอันนี้สูตรแบบรูปลักษณ์แต่ถ้าใครอยากจำได้ก็มันก็คล้ายๆกับพื้น สูตรปริมาตรของปริซึมเนาะพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกัน2สูตรนี้ใช้เหมือนกันนะครับย้ำอีกครั้งปริมาตรของปริซึมกับปริมาตรของทรงกระบอกสูตรเดียวกัน แต่ อย่าลืมว่าพื้นที่ฐานเนาะของทรงกระบอกเป็นวงกลมก็ใช้พาย r กำลังสองคูณกับ h เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็อธิบายแบบละเอียดให้แล้วนะ โอเคเราก็นำสูตร หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าตัว R คืออะไรตัว H คืออะไรแล้วตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าพายนะครับพาย เนาะซึ่งมีค่าเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.14 นะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้22ส่วน7เนาะไม่ค่อยใช้ 3.14 นะครับเพราะฉะนั้นค่าพายเขาให้มาแล้วเราไม่ต้องไปหา เนาะเพราะว่าเราจะต้องไปหาตัวเลขมาแทนสูตรพวกนี้นะครับ หาตัวเลขมาแทนตัวแปรพวกนี้ให้ครบแล้วก็คำนวณเพราะฉะนั้นค่าพายตัวเลขเรารู้ละ นะพายมีค่าเท่ากับ22ส่วน7ต่อไปตัว r หาจากไหนตัว r ก็หาจากรัศมีของฐานเนาะเพราะฐานมันเป็นวงกลมถูกไหมครับ รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตรงนี้คือตัว r เนาะทั้งหมดถ้ามันยาวทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมเส้นปะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแต่รัศมีคือครึ่งหนึ่งนะ โอเคตัว h ก็คือความสูงของทรงกระบอกนั้น เนาะถ้าครูว่าทรงกระบอกลงมาความสูงของมันก็คือด้านข้างตรงนี้ครับว่ามันสูงเท่าไหร่ นะครับ พาย r h เราหา3ค่านี้ได้แทนสูตรคำนวณแล้วจบเลย เนาะลองมาดูครับ ตัวอย่างที่1ครับ กระป๋องน้ำผลไม้ทรงกระบอกสูง12เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง 2.8 เซน บรรจุน้ำผลไม้เต็มกระป๋องมีปริมาตรเท่าไหร่วาดรูปขึ้นมาก่อนครับกระป๋องน้ำผลไม้ ความสูงของมันคือ12นะใส่ตัวเลขกำกับเข้าไปเรื่องนี้เราต้องวาดรูปก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการคำนวณเนาะมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ความสูงคือ12เส้นผ่าศูนย์กลางคือเส้นสีแดงปะตรงนี้คือ 2.8 เห็นไหม เพราะฉะนั้นวิธีทำ อันดับแรกยกสูตรขึ้นมาเลยเพราะเขาถามหาปริมาตรของ กระป๋องนี้เห็นไหมครับปริมาตรของกระป๋องกระป๋องเป็นรูปอะไรก็เป็นรูปทรงกระบอกเขาก็บอกแล้วนะแล้วก็ยกสูตรปริมาตรทรงกระบอกมาเลยคือ พาย r กำลัง 2 h เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนคือไปหาครับว่าพายมีค่าเท่าไหร่ r มีค่าเท่าไหร่ h มีค่าเท่าไหร่เอามาแทนสูตรนี้ พายเขารู้อยู่แล้วเนาะเขาบอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันคือ22ส่วน7เนาะเราเรียนมาตั้งแต่ปีม.1 ละม.1 ละเนาะพายคือ22ส่วน7นะเพราะฉะนั้นค่าพายเราได้ละ1ค่าต่อไปตัว r r คือรัศมีเอา 2.8 มาตอบเลยไม่ได้นะครับ 2.8 คือเส้นผ่าศูนย์กลางแต่รัศมียาวครึ่งหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้น 2.8 แบ่งครึ่ง r ก็จะเหลือ 1.4 นะครับต่อไป r เราได้ละ แต่อย่าลืมกำลังสองด้วยนะมันก็คือ 1.4 คูณ 1.4 นั่นแหละมันคือการคูณกัน2ครั้งเนาะ ต่อไปตัว h ตัวนี้ความสูงของมันเราก็รู้ละนี่12เพราะฉะนั้นเรารู้ทั้ง3ค่าเอามาแทนสูตรเลยครับ เพราะฉะนั้น ต้องใช้ค่าประมาณเนาะเพราะว่าค่าพายมันเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบนะครับเราก็ต้องใช้ตัวประมาณนี้ไว้นะไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะครับอันนี้คือเครื่องหมายประมาณ เนาะยึกยืยยึกยืยนี่นะครับ เพราะฉะนั้นค่าพายเอามาแทนครับก็เปลี่ยนเป็น22ส่วน7นะคูณกับค่า r กำลัง2ก็คือ 1.4 กำลัง2ต่อไปคูณกับ h h ก็คือ12ก็คูณ12เข้าไปเพราะฉะนั้น คำนวณครับหน้าที่ของนักเรียนก็คือคำนวณครับ ครูขออนุญาตย้ายมาฝั่งซ้ายตรงนี้นะ พอมันมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ22ส่วน7คูณ 1.4 แต่กำลัง2มันคือการคูณกัน2ครั้งเห็นไหมครูก็แยกออกมาเป็น 1.4 คูณ 1.4 ครับ และก็คูณกับ 12 ด้านหลัง นะต่อไปนักเรียนก็ทำการตัดทอนครับ7 1 7 7 อะไรได้ 1.4 ก็ 0.2 นั่นเองเนาะ อันนี้หลายๆคนน่าจะได้นะการตัดทอนนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เหลือนักเรียนก็เอา22ไปคูณ 0.2 คูณ 1.4 แล้วก็คูณ 12 อีกครั้งหนึ่งคำตอบของมันก็จะได้ประมาณ 73.92 เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับกระป๋องบรรจุน้ำผลไม้ได้ประมาณ 73.92 ลูกบาศก์เซนติเมตร เนาะ ปริมาตรต้องตอบเป็นลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์ลูกบาศก์ เซนติเมตรมาจากไหนก็เขากำหนดมาให้นี่ไงครับหน่วยมันเป็นเซนเนาะ แล้วก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรตอบแค่นี้จบครับ ปัญหาของนักเรียนคือคูณเลขไม่ได้ คูณเลขผิดนะหรือตัดทอนผิดนั่นเองนี่คือยากที่สุดคือตรงนี้ นะแต่มันเป็นเนื้อหาของม.1 แล้วแหละนะเราขึ้นม.2 เราต้องได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับในตัวอย่างที่2ครับในข้อนี้เขาใจดีให้รูปมาเลย ถังน้ำทรงกระบอกมีรัศมี7สูง19นะใส่น้ำไว้เพียงครึ่งถังจงหาว่าปริมาตรในถังน้ำในถังเนี่ยมีเท่าไหร่นะ เขาถามว่าน้ำในถังมีปริมาณเท่าไหร่ก็ถามสีส้มนี่แหละว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่หรือปริมาณก็คือปริมาตรนั่นแหละเนาะความจุนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคิดอะไรไม่ออกเขียนสูตรขึ้นมาครับทรงกระบอกเท่ากับพาย r กำลัง 2h ค่าพายก็มีค่าเท่ากับ22ส่วน7นะ22ส่วน7ต่อไปค่า r r คือรัศมีเขาบอกมาหรือยังครับ นี่ไงครับรัศมียาว7โอ้โหง่ายมากเลยครับ r ก็กลายเป็น7ต่อไปความสูงคือ h ครับ h เขาก็บอกนี่ไงครับความสูงคือ19นะครับเพราะฉะนั้น h ก็คือ19เอาเลขทั้งหมดมาแทนสูตรครับพายก็มีค่าเท่ากับ22ส่วน7คูณกับ r ก็คือ7กำลัง2ต่อไปคูณกับ h ก็คือ19เห็นไหม ก็แยกกันครับ7กำลัง2ครูก็เปลี่ยนเป็น7คูณ7เพื่ออะไรเพื่อให้มันง่ายต่อการตัดทอนแบบนี้ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนตัดทอนเสร็จแล้วก็เอา22คูณ7นะครับแล้วก็ไปคูณ19เนาะคูณให้ถูกนะครับพอถ้าถูกมันก็จะเกิดคำตอบคือประมาณ 1,426 นะครับ เวลาตอบเห็นไหม แต่เราตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าอันนี้คือความจุของทั้งถังเลย แต่เขาบอกว่าเขาใส่น้ำไว้ครึ่งถัง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความจุทั้งถังเนี่ยมาหาร 2 เห็นไหมมาหาร 2 เพื่อให้ได้น้ำครึ่งถังที่เราบรรจุไว้ เนาะเพราะฉะนั้นหารเสร็จก็จะได้ประมาณ 1,463 นะครับ จบครับ นี่อย่าโดนโจทย์หลอกนะฮะบางคนได้แค่นี้ตอบเลยผิดนะครับแต่โจทย์มันบอกว่ามีน้ำแค่ครึ่งถังเนาะเราก็ต้องเอาความจุของทั้งหมดมาหารครึ่ง ก็จะได้ความจุของน้ำนะครับ จบแล้วครับ โอเค2ตัวอย่างพอจะเข้าใจเนาะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด EP 3 นะครับคือข้อนี้ แก้วน้ำทรงกระบอกใบหนึ่งวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เห็นไหมเขาบอกใจดีมาก เส้นผ่าศูนย์กลางยาว7แต่ไม่ใช่รัศมีนะครับต้องไปหารัศมีเอง ใส่น้ำได้ลึก ความลึก มันบอกอะไรเรา ความลึกเช่นทรงกระบอกเห็นไหมตรงนี้นะครับ ความลึกอ่ะมันบอกอะไรเราครับตรงนี้ มันบอกค่า h ใช่ไหมแบบนี้ครับก็ไปหา จงหาความจุของแก้วใบนี้ก็คือหาปริมาตรของทรงกระบอกแก้วใบนี้นะครับนักเรียนลองทำลงในสมุดนะครับ EP 3 เนาะอย่าลืมนะครับทุกอย่างมีคะแนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาก่อนหน้านี้นะครับ2ตัวอย่างจดลงไปด้วยนะครับเพราะมันมีคะแนนสมุดให้แล้วก็แบบฝึกก็เป็นคะแนนเก็บให้นะครับแยกส่วนกันนะ โอเค ขอจบ EP 3 ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ